สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับ Super X 140ครับทีมงาน ทนหนึ่งเขานั่นแหละ อันนี้เคลียร์พื้นที่ครับ เคลียร์พื้นที่เพื่อจะให้ หกล้อดั้มได้มา ดั้มจุดนี้ครับจุดใกล้ๆตรงนี้เลย เพื่อไม่ให้หกล้อวิ่งไปไกลครับ ประหยัดค่าน้ำมัน เทระแวกนี้แหละแต่ต้องเคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบร้อย ให้ดูมันต่ำๆให้รถ เข้ามาดั้มตรงนี้ได้ แต่ต้องลงทุนนิดนึงครับเพราะว่า เจ้าอื่นเข้ามาเทแบบนี้แหละ เป็นสเปะสปะไม่ เป็นรูปเป็นร่างครับ อันนี้เขาทำเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับทีมงานเขา ถือว่า โอเคครับ หกล้อก็อยากจะวิ่งด้วย <laughs> มันวิ่งใกล้ การจัดการพื้นที่มัน มีแบบแผนครับ มี การจัดการที่ดี ไม่ใช่มาดั้มเอาดั้มเอา <laughs> แล้วก็หมดที่ดั้มนู่นแหละไปเทไกลๆนู่นหกล้อเขาก็ไม่อยากจะไปครับ มันก็ เปลืองน้ำมันด้วยแหละ อันนี้เขาก็ ยอมสละให้รถตักแค่คันเดียวก่อนครับ ให้เจ้า Super X เขามา ทำการเคลียร์พื้นที่ให้ก่อน ขับโดยจันชู ผู้วางแผน ทีมงานอื่นเขาก็ไปเทที่อื่นแล้วนะตรงนี้เต็มหมดแล้ว ทีนี้ก็ทีมงานทนหนึ่งก็ต้องมาเก็บ พื้นที่ให้มันเรียบ เพื่อจะให้หกล้อดำได้ขึ้นมาเทข้างบนครับ วันนี้ฝนตกแน่นอน 100% ครับ ตกหนักซะด้วย ตามที่เขาพยากรณ์อากาศมาครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหกล้อดำฝั่งโน้น จันชูนี่ มากประสบการณ์จริงๆนะ ล็อกใครล็อกมันครับ ฝั่งโน้นก็ใกล้จะจบแล้ว อ่ะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ เสียงฟ้าร้องแล้วพี่น้อง เตรียมตัวเลย <laughs> โอ้ ทางก็ถือว่าโอเคครับ โอเคหมายถึงว่า ไม่หนืดเท่าไหร่ พอไปได้พอไปได้ การจัดการทางดีมาก หม้อใหญ่ๆ นี่เลยครับ ซันนี่ อ๋อ ไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้นหมดเลยอะ เยอะเยอะ ใส่ค่อนข้างจะเยอะ นั่นแหละอยู่เป็นเดือนเลยแหละ ตรงนี้ เอ้ยยอด แฝดสี่ครับ ไปดูการวางแผนนะ ขึ้นทางลงทางครับ ลงทางนี้ขึ้นทางนี้ โอ้ สุดยอดเลย วางแผนดีมาก หกล้อก็เข้าทีละ 2-3 ไปเลยครับ เพราะว่าซันนี่ตักเขาตักไวอยู่แล้วพุงกี้ใหญ่ๆ ประมาณ 6-7 ตักครับ <laughs> ถึงไหม 6-7 ตัก อ่ะ จันแซกก็มาครับ เจ้าหมาขาว <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูตักเขาใส่กี่ตักครับตักแรกผ่านไปครับ อันนี้มาดูตักที่สอง โอ้คันนี้น่าจะมาแถวมาจากอินเดียหรือว่าปากีสถานแน่นอนเลยนะ ดูสังเกตดูตัวหนังสือ แถวอาหรับเอมิเรตส์ เอ้ยลืมนับตัก3แล้วมั้งเนี่ย อ๋อภาพ slow motion ครับ ไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนครับ ไม่ฟืดฟาด ประหยัดน้ำมันครับ แมคโครก็เหลือนิดเดียวเองเขาไปไหนหมดไม่รู้นะ หรือว่ารู้ว่าฝนกำลังจะมาเขาก็เลย หยุดก่อน ไป หม้อใหญ่ๆ โอ้อันนี้มันกี่นิ้ววะเนี่ย โคตรใหญ่เลยหม้อเขาอะ เดี๋ยวมานับคันนี้ดีกว่าเมื่อกี้ไม่ได้นับ ตักแรกใส่ไปแล้วครับ โอ้ดินสวยแต่ว่า ตักที่สองครับ อันนี้สามตักโอ้เกือบเต็มเว้ยสามเนี่ย คันนี้ใส่จากข้างหน้าไปข้างหลังครับ คนตัก โอ้ฝารองแล้ว สี่ครับสี่ ห้า ห้าตักครับไปกำลังพอดี ไม่ถือว่าเยอะ ฝั่งโน้นเขาดึงให้ต่ำแล้วครับน้ำไหลลงข้างล่างหมดแล้วถ้าฝนมา โอ้คงกีใหญ่มากเลย ช่วงหกล้อไม่อยู่ก็โกยโกยให้มันเสมอครับ SY 205H ครับ DPC ใหม่แกะกล่อง ไฟแดงใหม่กิ๊ก โอ้ ไฟเดินดังปึ้งอยู่นั่นน่ะ เขาก็ปรับพื้นที่ให้มันเสมอนะ เพื่อที่จะยืนไม่ได้กระดกครับ